ฮัลโหล ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องของหนูนานะคะ เอ๊ะ ทางไปไหนเอ่ย ตามไปดูกันค่ะ ตามมาตามมา <laughs> เจอหมาเห่า <laughs> หมากลัวผีบ้าแล้วค่ะ ไปละ <laughs> เพื่อนก็ทักตลอดเลยค่ะ เราก็อยากเดินชมสวน มีสวนสองข้างทางเลยค่ะ หนูนาเดินประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรนี่แหละค่ะ กะเอา นะคะ เป้าหมายศาลาข้างหน้า คิดว่ามีเพื่อนรออยู่หนึ่งฝูงค่ะข้างหน้า ไม่เป็นไร เดินดูสวนผสมก่อน นะคะ เป็นสวนผสมระหว่าง ต้นกาแฟ และ ต้นมะพร้าวค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ ต้นกาแฟงามงามค่ะพี่น้อง บักพร้าวก็งาม เห็นแล้วตาอ่อนซ้อนคัก อยากเป็นเจ้าของเจ้าของสวนเลยค่ะ อ้าว นี่คือ ประตู ทาง ทางเข้าวัดค่ะ <laughs> แล้วก็เพื่อนมาต้อนรับ <laughs> ไปกันค่ะ ไปชมศาลาวัดกัน <laughs> นี่เลยศาลาพระพรหมสีหน้าค่ะ เลื่อนมาเป็นศาลาการเปรียญที่เรามองเห็นมาจากถนนนะคะ หลังคาขาวๆนี่ เป็นศาลาใหญ่ นะคะ ประตูทางเข้า สวยค่ะ สวยงามมากเลย ชอบชอบ หนูนาชอบเป็นส่วนตัว นะคะ คลิปนี้พาชมคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อๆไปค่อยแยกเป็นรายละเอียดของแต่ละเรื่อง อันนี้เป็นพระพุทธรูปใหญ่ นะคะ รอ รอขึ้น รอนำขึ้นไว้ที่ศาลาใหม่นี้ นะ คาดว่าจะมีกำหนดการ เชิญขึ้นช่วงออกพรรษานะคะ หลังออกพรรษาก็จะมี ก็จะมีพิธีขึ้นพระ นะคะ แต่ยังไม่ได้กำหนดวัน รอติดตามต่อไป สวยงามนะคะ สวยสวย อ่ะ มาข้างในศาลาการเปรียญ ชมคร่าวๆก่อนนะคะ กว้าง สะอาดนะคะ ออกแนวพุทธจีนค่ะ พุทธไชน่า คนมาเลเซีย แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยชมเป็นรายละเอียดค่ะ ดูเพื่อนดูเพื่อน ขากลับไม่ส่งกันกลับบ้านเลย อืม ไปแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไปเก็บกาแฟกดกลับบ้านค่ะ
อ่าไม่ไม่เท่าไหร่หรอกวันนี้เด้งนะ
สี
เอากินได้เหรอบอส
ดำๆนี่กินได้ไหมคะอุ้ยนี่มากาแฟ
โอ้ยชิมมากาแฟ
นี่บ่ นี่นี่คือเก็บได้เลยบ่
ตอนแรกในชีวิต กินกินได้แล้ววะ ดำดำ
อันนี้ดิอันนี้เด้ดำๆนี่เด้
นี่นี่นี่อันนี้นี่ใส่ได้นี่เป็นไม้ที่ว่าไปต้มน้ำกาแฟได้เลย
แม่น
โอ้ยขวดแดงแดง
เราเก็บเอาเลยค่ะ เพราะว่าเป็นของเรา
นี่แดงๆนะ
นะ
นี่นี่แดงแดง
อย่างนี้อย่างนี้คือ
นี่ไม่ได้หรอเสียแล้วนี่เอา
คะ อันไหนไม่ได้คะ
อันนี้
อันดำๆไม่ได้
นั่นไม่ได้นี่ทิ้งหมด
ได้แต่อันแดงๆเหรอคะ
เออนี่นี่ไม่ได้
<laughs>
นี่ เอานี่ไม่ได้
เออมันเคยเห็นหมากกาแฟมันเก็บหมากกาแฟ <laughs> เกิดมามันเคยเห็นต้นกาแฟ
ผู้ใดเสียงผู้ใดตด บ่ได้ยินบ่
ได้ยินนอดเสียงตดพี่โอ้ย เสียงตดกันบัดนี้เก็บกาแฟสิกระตด
ไม่ได้
อ๋อเม็ดกาแฟที่ว่าออกมาแล้วมันเป็นเม็ดกาแฟดำๆที่ว่า
ต้อง
เอานี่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 ที่
ใส่ใส่นี่บ่ที่ไปครัวน่ะ
ที่ไป จ้าที่เอาไปขวาเขาแกะออกยังสิ
เอาบ่ได้เอาเปลือกแดงมันบ่
บอจ้าแกะออก
เอานี่ตรงนี้ไปครัวให้เฮากินอ๋อ
ถูกต้องแล้วก็ไปตากแดดมันก็จะแห้ง
อ๋อเฮาก็ได้เนาะ
จ้ะ
เฮาก็นึกว่า
จ้ะ
กลับกันแล้วค่ะ
ค่ะกับหัวนั่นแหละ
อืม
ใช่ไว้ไหม
ชื่อวัดค่ะ